สวัสดีค่ะ คุณครูฤทัศน์นะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชา Grammar นะคะ ของนักเรียนชั้นเกรด 4 ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน พร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ topic ของเราคือ subject and object pronouns นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ มาทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ มาทวนกันสักนิดหนึ่ง มาดูคำว่า pronouns ก่อน P R O N O U N pronouns นะคะ pronouns แปลภาษาไทยว่าคำสรรพนาม คำสรรพนามมีหน้าที่อะไรเอ่ย คะ มีหน้าที่ใช้แทนคำนามนะคะ ใช้เรียกแทนคนสัตว์และสิ่งของนะคะ อย่างคุณครูเนี่ยใช่ไหมคะ คุณครูชื่อฤทัศน์ใช่ไหมคะ เวลาใช้คำที่ใช้เรียกแทนตัวเอง pronoun ที่ใช้แทนตัวเองก็คือ I นะคะ เราลองมาดูกันนะคะ อย่างแรกเราจะเริ่มต้นด้วย subject นะคะ subject pronouns ประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ค่ะ ประกอบไปด้วย I we you they he she it ใช่ไหมคะ I ใช้กับอะไรคะ I ใช้กับอะไร I ใช้กับตัวเราเอง ถูกต้องค่ะ ส่วน we ล่ะคะ ใช้แทนพวกเรารวมถึงตัวเองด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือญาติๆนะคะ แล้วก็ตัวเราเองก็ใช้ we นะคะ ส่วน you นะคะ you ใช้แทนคนที่เราพูดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ they นะคะ they ใช้กับพวกเขานะคะ ในการที่เราจะกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เป็นกลุ่มคนจำนวนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ ต่อไป he ค่ะ he ก็ใช้แทนผู้ชาย ส่วน she ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ ใช้แทนผู้หญิงนะคะ it ล่ะคะ it ใช้แทนอะไรคะ ค่ะ ใช้แทนสัตว์ สิ่งของหรือสถานที่นะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่างประโยคกัน sentences มาดูนะคะ example สังเกตนะคะ ทุกคำเลยที่อยู่ด้านหน้า เห็นไหมคะ ทุกคำเลยที่อยู่ด้านหน้า ตั้งแต่ตัวแรกลงมาเลย ใช่ไหมคะ ที่ตัวหนังสือสีชมพูเนี่ยนะคะ I we you they he she it สังเกตว่า เห็นว่าใช้ตัวใหญ่ค่ะ เวลาเขียนนะคะ ต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอนะคะ มาดูประโยคแรกกันค่ะ I am a kid. I am a kid. ฉันเป็นเด็กใช้แทนตัวเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ We are students in grade 4. We are students in grade 4 นะคะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้น grade 4 ป.4 ใช่ไหมคะ ก็ใช้แทนพวกเรา You ต่อไปนะคะ You are my friends.
You are my friends. คุณคือเพื่อนเพื่อนของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ They are our teachers. They are our teachers. พวกเขาเป็นคุณครูของพวกเรานะคะ เห็นไหมคะ ใช้สอดคล้องกันนะคะ ตัว they ก็คือหลายๆคนใช่ไหมคะ คุณครูหลายๆคน เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นครูของพวกเรา ต่อไปค่ะ He is a leader of class. He is a leader of class. เขาเป็นหัวหน้าห้องนะคะ แสดงว่าหัวหน้าห้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ เป็นผู้ชายค่ะ ถูกต้อง ต่อไปค่ะ She is a kind girl. She is a kind girl. แปลว่าอะไรคะ เธอเป็นคนใจดี เธอเป็นเด็กที่ใจดี ใช่ไหมคะ ใช้แทนผู้หญิงเห็นไหมคะ she กับ girl ใช้สอดคล้องกันนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ It is my pencil case. It is my pencil case นะคะ นี่คือกล่องดินสอของฉัน ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ประธาน subject pronoun สรรพนามที่ใช้แทนประธานนะคะ ก็มีประกอบไปด้วย I, we, you, they, he, she, it อยู่ตรงไหนของประโยคคะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปเราจะไปดู object กันนะคะ object pronouns นะคะ ตัวของมันเองคำว่า object O B J E C T object แปลว่ากรรมนะคะ เมื่อกี้ subject อยู่หน้าประโยค ส่วนกรรมจะอยู่หลังประโยคหรือท้ายสุดของประโยคนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง object pronouns เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับ subject นะคะ Subject มาแล้วค่ะ subject pronouns มีแบบนี้ he I we you they he she it แล้ว object pronoun ล่ะคะ คือตัวอะไร มาดูกันค่ะ object ของ I คือ me object ของ we คือ us object ของ you คือ you object ของ they คือ them object ของ he คือ him object ของ she คือ her object ของ it คือ it ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ประโยคแรกนะคะ My mom buys me a toy เห็นไหมคะคำว่า me ค่ะ แปลว่าฉัน คุณแม่ซื้อของเล่นให้ฉัน ใช่ไหมคะ คุณแม่ซื้อของเล่นให้ฉัน ปกติมีคำว่าฉันที่เราใช้ก็คือ I ใช่ไหมคะ แต่ I มันเป็นประธานของประโยค แต่อันเนี้ยนำทำหน้าที่กรรม มันก็เลยต้องใช้คำว่า me นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Teacher tells us to read. Teacher tells us to read มาดูคำว่า us ค่ะ us นะคะ ก็คือ object ของ we ก็แปลว่าคุณครูบอกพวกเราให้อ่านหนังสือ เห็นไหมคะ ไม่เคยเห็นใช่ไหม teacher tells we ไม่มีนะคะ เพราะว่า we เป็นประธานของประโยคไว้ด้านหน้า ตัวอย่างต่อไปค่ะ Your father called you. Your father called you นะคะคำว่า you คำว่า you นะคะ you ตัวเล็กอยู่หลังประโยคเป็นกรรมนะคะ คุณพ่อของคุณเรียกคุณแน่นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ I play toys. I love them. I play toys. I love them. Them ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ เขารักอะไรคะ ฉันรักอะไรคะ ของเล่นนั่นเองนะคะ เวลาเราใช้เราก็ต้องใช้ให้มันสอดคล้องกันนะคะ ต่อไปค่ะ Mary's play with him. Mary plays with him นะคะ ก็เล่นกับเขาผู้ชาย ก็คงจะไม่มีใครใช้คำว่า Mary plays with he นะคะ เพราะว่า he เป็นประธานของประโยคค่ะ ต่อไปนะคะ I send her an email. I send her an email นะคะ แล้วก็ไม่มีใครใช้ I send she an email อย่างแน่นอน ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ My dog is cute. I love it. My dog is cute. I love it. It ในที่นี้แทนตัวอะไรคะ It ในที่นี้แทน สุนัขของเรานั่นเอง เพราะว่าสุนัขของเราน่ารัก ฉันก็เลยรักมันนะคะ โอเค เราเรียนไปแล้วนะคะ ทั้ง subject และก็ object pronoun คำที่ใช้แทนคนสัตว์หรือสิ่งของเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ เอาละค่ะ แบบฝึกหัดมาแล้วค่ะ Choose the correct pronouns for the highlighted words นะคะ มาหาคำ pronoun นะคะที่ถูกต้องมาแทนคำที่ถูกไฮไลท์ด้วยสีชมพูนี้ไว้นะคะ โอเค มาดูกันอีกนิดนึงนะคะ บรรทัดแรกนะคะ I, we, you, they, he, she, it เป็นส่วนของ subject pronoun นะคะ ตัวย่อคือตัว s จุด ต่อไปค่ะ we, us, you, them, he, him, her, it เป็นส่วนของ object เราจะใช้ตัวย่อคือ o จุดนะคะเอาละค่ะ เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ มี 5 ข้อ สังเกตดูนะคะว่ามันเป็นตำแหน่งของ subject หรือ object pronoun เริ่มค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้ว เด็กๆทำเสร็จแล้วหรือยังคะ มาดูคำตอบกันนะคะ เริ่มต้นที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ Sarah watch the car. Sarah watch the car. คำตอบคืออะไรคะ ซาร่าอยู่ในตำแหน่งของ subject นะคะ ซาร่าเป็นผู้หญิง ฉะนั้นต้องใช้คำว่า she watched the car. She watched the car นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ Josh played outside with James and Jim. Josh played outside with James and Jim. เจมส์และจิมนะคะ อยู่ในตำแหน่งของ object ฉะนั้นคำตอบก็คือ Josh played outside with them ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ The house needed to be painted. The house needed to be painted. คำตอบคืออะไรคะ The house เป็นประธานใช่ไหมคะ เป็น subject ฉะนั้นเอาอะไรมาแทน มาดูคำตอบกันเลยค่ะ It needed to be painted ถูกต้องค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ Becca went to dinner with Fred. Becca went to dinner with Fred นะคะ Fred เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ เป็นผู้ชายและตำแหน่งของมันเป็นกรรมเพราะว่ามันอยู่ท้ายประโยค ฉะนั้นเปลี่ยน Fred เป็น Becca went to dinner with him ถูกต้องอีกแล้วค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ Kelly, Mike and I studied together. Kelly, Mike and I studied together นะคะ Kelly, Mike and I อยู่ในตำแหน่งของประธานใน subject ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเปลี่ยน Mike, Kelly และ I เป็น We study together ถูกต้องค่ะ ใครถูกทุกข้อเลย เก่งมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครยังทำไม่ถูกนะคะ เด็กๆกลับไปย้อนดูวิดีโอใหม่นะคะ แล้วก็มาเริ่มทำแบบฝึกหัดใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ